มันมีวันที่ครูจีน่าดาวเหมือนกันนะคะ ในอดีตที่ครูจีน่าเนี่ย เลี้ยงดูแม่นะคะ ที่ท่านเนี่ย เกิดอาการหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันแล้วก็น็อกหัวใจไป พอคุณหมอปั๊มขึ้นมาปั๊มหัวใจขึ้นมา คุณแม่ของครูจีน่านะคะ ท่านก็กลายเป็นคนป่วยวิกลจริต คือมีอาการทางจิตเลย คือพูดกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ครูจีน่าก็เลี้ยงแม่เพียงลำพังคนเดียว คือตอนนั้นเนี่ยครูจีน่าก็ไม่ได้มีงานไม่มีเงิน แล้วก็มีปัญหาครอบครัวกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย สิ่งที่ครูจีน่าเจอมา มันเป็นอะไรที่ ทำให้ครูจีน่าดาวมากๆ คือมันเป็นจุดต่ำสุดของชีวิต แต่ ครูจีน่ายึดอะไรรู้ไหมคะ ทุกครั้งที่ครูจีน่ารู้สึกดาวรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกไปต่อไม่ไหวอะครูจีน่าจะไปนั่งอยู่ริมน้ำนะคะ ข้างๆบ้านครูจีน่าเนี่ย จะเป็นริมน้ำน่าน ก็ไปนั่ง สูดกลิ่นแม่น้ำกลิ่นดินกลิ่นต้นไม้เนี่ยค่ะ ธรรมชาติเนี่ย แล้วรู้ไหมคะว่าทางวิทยาศาสตร์ หรือทางจิตวิญญาณเขาบอกไว้เลยนะว่า ธรรมชาติจะเยียวยาเราเอง นะ เมื่อเราเหนื่อยเราหนักเราไม่มีความสุขเอาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติ ไปอยู่กับต้นไม้ไปอยู่กับแม่น้ำไปอยู่กับสัตว์เลี้ยง ธรรมชาติเหล่านี้เขาจะทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีขึ้น แล้วก็มันจะรู้สึกว่ามันได้สูดพลังงานดีๆ จากธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นของฟรีและมีพลังสูงมาก ดังนั้นถ้าคุณไม่มีความสุขแล้วยังมองหาความสุขไม่ได้ในชีวิต ไปอยู่กับธรรมชาติ ในจังหวะที่คุณรู้สึกดาวมากๆ หรือรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆ ไปหาธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติจะโอบกอดคุณไว้